สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดหนามแดง ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์บูรณาการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลหนามแดง ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่อยู่บริเวณหมู่ 2 ตำบลหนามแดง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองฉะเชิงเทราเพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าใครว่างหรือผ่านแถวนี้สามารถมาแวะชมได้นะคะ เชิญชมด้านในเลยค่ะ
ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขาใช้ เอาขึ้นไปบนทุ่งนารหัส อันเนี้ยมันเป็นจักรดุมที่เราจะดึงรหัสขึ้นเนี่ยโมเล่นี่เขาใช้ติดสายพานกับเครื่องยนต์ พอติดเครื่องยนต์แล้วก็เอาสายพานไป เนี่ย สมัยก่อนโบราณเนี่ยนะเขาใช้ไซเนี่ยเอาไปวางไว้ตามคันลองเขาใช้เปลือกกากหรืออะไรเนี่ยเขาก็ใส่ไปเขย่าเขย่าเขย่าน้ำเก็บปลาก็หลุดออกหมดเลี่ยมเจ๊งเลย เนี่ยมาถึงตรงนี้นะเรือเนี่ยนะ สมัยก่อน นักเรียนเนี่ยยังทันยังได้พายไปรับบิณฑบาตตอนที่เราบวชเป็นพระ ก่อนที่จะลงเรือก็มีพระก็อุ้มหัวอุ้มท้ายเก่าแล้วของโบราณทั้งนั้นนะเนี่ยยัง กบไหลไม้เนี่ยชาวบ้านก็ใช้กัน ปิ่นโตเก่าๆปิ่นโตเนี่ยไว้ใช้สมัย ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาเนี่ยผูกพระเข้าใส่ปิ่นโตก็มีเด็กวัดหิ้วคนอย่างหนูหนูเนี่ย ถ้าเป็นสมัยของมีประโยชน์ทั้งนั้นนะเก่าเนี่ยของโบราณทั้งนั้นเลยเนี่ย สมัยนี้หาไม่เจอแล้ว
สวัสดีครับ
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 ท่านนายกครับ ความเป็นมาของวัดหนามแดงมีความเป็นมายังไงครับ
อ๋อ ตั้งแต่บรรพบุรุษสมัยก่อนเขาเคยเล่ากันว่า สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีต้นหนามแดงขึ้นอยู่มากมายต้นไม้ชนิดเนี้ย มันมีหนามแหลมคม ตอนหนามออกใหม่ๆเนี่ยหนามจะเป็นสีแดง ต่อมาหนามก็จะไม่แดง มันมีต้นไม้ชนิดนี้ขึ้นอยู่มากมายจึงเป็นที่มาที่ไปของตำบลน้ำแดงและวัดน้ำแดงที่ตั้งอยู่ในขณะนี้
ครับ แล้วความเป็นมาของโครงการพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งนี้มีมายังไงบ้างครับ
โครงการพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ก็ได้มีการก่อตั้งศูนย์บูรณาการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลน้ำแดงขึ้น ที่ตั้งก็ตรงนี้แหละเลขที่ 50 หมู่ 2 ตำบลน้ำแดงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นสถานที่เก็บสะสมวัตถุอุปกรณ์ ในสมัยเก่าก่อน เครื่องมือเครื่องใช้ของชาวไร่ชาวนา ก็มีที่เรามองเห็นกันเนี่ยมีไถมีคาดมีลูกทุบมีรหัสวิทน้ำมีกังหันลม และเครื่องยนต์ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยใช้สำหรับวิทน้ำฉุดรหัสเอาน้ำขึ้นมาทำไร่ทำนากัน เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เรา จึงจัด ยังไม่เป็นหมวดเป็นหมู่ดีเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อยนะ พิพิธภัณฑ์นี้ที่เราสร้างขึ้นมานี่ก็เนื่องจาก พระครูพิพิธสารกิจวิมล ท่านได้เป็นผู้ที่รวบรวม ข้าวของเก่าๆเอาไว้มากมาย ต่อมามันก็ข้าวของที่เยอะขึ้น เนื่องจาก ชาวบ้านที่เข้ามาทำบุญที่วัดน้ำแดงเนี่ย เขาก็มาเห็นเขาก็เลยนึกว่านี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญควรจะอนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้ลูกหลานดูกันสืบต่อไป ทีนี้ ชาวบ้านที่เขามาทำบุญเนี่ย เขามีของเก่าอยู่ในบ้านเขาจึงเอามา ถวายวัด จึงเป็นวัตถุ อันล้ำค่าของวัดน้ำแดงมันมากมายตามที่เราเห็นเนี่ย
ครับที่ศูนย์นี้มีการบริหารการจัดการอย่างไรบ้างครับ
ที่ศูนย์นี้ก็มีการจัดการก็คือเรา จัดประชุมเรามีคณะกรรมการทั้งหมด54คน มีประธานคนหนึ่งแล้วก็มีเลขามี รองประธานนอกนั้นก็เป็น สมาชิกของ ศูนย์บูรณาการวัฒนธรรมไทยสายชุมชนแห่งนี้ การบริหารนะครับเราก็ได้จัดประชุมเดือนละครั้งบางทีก็2 เดือนครั้ง เราได้ เชิญนักเรียน มาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อ แขกไปใครมาหรือผู้ที่จะมาดูงาน เราฝึกฝนเอา นักเรียนเนี่ยเป็นมัคคุเทศก์สำหรับเอามาชี้แจงแบ่งแจงว่าเครื่องมือเครื่องใช้จำนวนที่ตั้งอยู่เนี่ยเช่นรหัสวิทน้ำเขาทำยังไงไถทำยังไงคาดทำยังไง เราก็ฝึกฝนนักเรียนไว้เพื่อ ให้เป็นมัคคุเทศก์ตอนที่มีแขกมาเยี่ยมชมครับผม